สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Wurkkos TS28 นะครับ เป็นไฟฉายตัวใหม่จากค่าย Wurkkos นะครับนะตัวนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ในกล่องที่จะได้นะครับ จะมีตัวไฟฉายนะครับ แบตเตอรี่ 21700 5,000 มิลลิแอมคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ USB C to C นะครับนะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะผมแนะนำเลยนะครับนะ เพราะว่าแสงมันดีนะครับ แสงมันดีแล้วก็ระบบค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ความสว่างคงที่ดีนะครับนะตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนะครับใช้งานเป็น power bank ได้ด้วยนะครับนะมันสามารถชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับนะความสว่างสูงสุดเนี่ย3,200 ลูเมนครับนะระยะแสง 506 เมตรนะครับอยู่ในโคมผิวเรียบนะครับใช้หลอด SFC FS SFT 70.2 6,500K นะครับเนี่ยตรงกล่องจะบอกไว้อยู่ 6,000 ถึง 6,500K นะครับนะ ค่านะครับความเข้มแสงนะครับ 64,000 แคนเดล่านะครับนะแสบตามากตัวนี้นะครับนะใช้ในการป้องกันตัวก็พอได้นะครับกดแต่ว่าต้องกดปุ่มตรงนี้เก่งๆหน่อยนะครับนะ <laughs> เวลาหาปุ่มเนี่ยนะครับนะ Driver จะเป็น Boost Constant Current Driver นะครับนะ ก็แล้วก็ ปุ่มสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับนะใช้ในการเปิดปิดมีปุ่มเดียวนะครับนะแล้วก็มีไฟอยู่ที่สวิตช์ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ 21700 นะครับนะ 5,000 มิลลิแอมจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะอัปเกรดเป็นสัก 6,000 ได้แล้วนะผมว่านะครับนะ แล้วก็นะครับช่องชาร์จ USB-C อยู่ตรงนี้นะครับนะ อยู่ตรงนี้นะครับปิดได้ค่อนข้างดีหนาแน่นอยู่นะครับนะการกันน้ำนะครับตามคู่มือนะครับนะบอก IP68 นะครับนะ แล้วก็การกันกระแทกอยู่ที่2 เมตรนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะท้ายตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับทุกท่านค่อนข้างแรงนะครับดูดติดค่อนข้างดีเลยโอ้ยมันติดตรงนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับเมื่อกี้นะครับนะนี่ครับเรียบร้อยนะครับนะ ดูดติดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะ โอเคนะครับเวลาถอดแบตเตอรี่นะครับสามารถถอดจากฝาท้ายนะครับนะฝาท้ายเขาจะหมุนได้นะครับนะนี่ครับหมุนออกได้นะครับแล้วก็ตรงข้อตรงกลางก็หมุนออกได้นะครับนะอันนี้สาธิตให้ดูนะครับนะโอเคนะครับ นะเวลาเราใช้งานเนี่ยต้องขันทุกฝาให้แน่นนะครับนะไม่งั้นมันจะเปิดไม่ติดนะครับนะเห็นไหมครับนะเนี่ยสมมติคอมันคลายนิดนึงเนี่ยนะครับทุกท่านบางทีมันก็เปิดไม่ติดนะครับอันนี้มันคลายไม่สุดนะครับถ้าบางตัวเนี่ยมันคลายไปเยอะๆเนี่ย มันเปิดไม่ติดเลยนะครับฉะนั้นเวลาไฟฉายเปิดไม่ติดก็เช็คท่อพวกนี้ด้วยนะครับนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่มือความสว่างกันครับนะว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมขยายหน้าจอก่อนนะครับแป๊บนึงปึ๊บนะครับนะเทอร์โบเนี่ย 3,200 ลูเมนครับเปิดได้1นาทีนะครับก็จะลดระดับลงมาที่950 ลูเมนนะครับ950 ลูเมนเนี่ยเปิดได้นานถึง115 นาทีเลยนะครับนะแล้วจากนั้นจะลดระดับลงมา400 ลูเมนเปิดต่อได้อีก35 นาทีลดต่อมาอีก250 ลูเมนเหลือ20 นาทีนะครับนะ High เนี่ย950 ลูเมนครับเปิดได้89 นาทีนะครับจะลดระดับลงมาเหลือ400 ลูเมนลากยาวไป85 นาทีนะครับแล้วก็ลดเหลือ250 ลูเมนลากต่อไปอีก95 นาทีนะครับ Medium 250 ลูเมนครับนะ 13.75 ชั่วโมงนะครับ Medium เขาเนี่ยก็ถือว่าสว่างนะครับเพราะว่าหลอดพวกนี้เนี่ยหลอดมันดีมากเลยนะครับมันให้ความเข้มแสงดี Low 45 ลูเมนนะครับนะ72 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ Eco 3 ลูเมน330 ชั่วโมงนะครับการกันน้ำจริงๆ2คู่มือนี่พูดไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้บอก IPX8 นะครับนะกันกระแทกที่อ้าวตัวนี้1เมตร <laughs> ตอนผมดูที่ตรงเนี้ยนะครับนะเขาจะบอก2เมตรนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกช่างมันนะครับนะSOS นะครับ Strobe Beacon นะครับมีหมดนะครับนะ ชาร์จ Type C แล้วก็นะครับกระแสเข้านะครับชาร์จไวนะครับ5โวลต์นะครับนะ 3A นะครับนะประมาณนั้นนะครับการชาร์จเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงเลยนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับนะ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะใช้เป็นไฟฉายได้ใช้เป็น power bank ได้นะครับนะสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับนะก็นะครับกด 1 ครั้งเปิดนะครับนะกด 1 ครั้งปิดนะครับนะประมาณนั้น พอเปิดปุ๊บนะครับนะเราก็กดแช่เพื่อปรับโหมดนะครับเขาจะมี 2 กลุ่มโหมดนะครับทุกท่านก็คือ smooth ramping กับ step ramping นะครับอันนี้เป็นแบบหรี่นะครับ smooth ramping ความเร็วในการหรี่ขึ้นหรี่ลงผมชอบมากครับนะคือไม่เร็วจนเกินไปนะครับนะคุณภาพแสงดีนะครับนะแสงไม่ได้ติดเขียวอะไรนะครับนะในจออาจจะดูออกติดเขียวนิดนึงแต่จริงๆแล้วค่อนข้างขาวเลยนะครับนะไม่มีจุดด่างนะครับนะใน เนี่ยในตรง hotspot เนี่ยจะไม่มีนะครับนะถือว่าดีมากนะครับนะ ก็หรี่ขึ้นหรี่ลงครับกดแช่นะครับนะ ผมจะหรี่ขึ้นจนสุดนะครับ พอสุดปุ๊บมันก็จะกระพริบนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะโอเค ในระบบหรี่เนี่ยนะครับ มันจะจำแสงแรงสุดได้นะครับนะ แล้วผมจะหรี่ลงไปจนต่ำสุดเลยนะครับนะไปจนถึงประมาณ eco เลยนะครับนะ นี่ครับต่ำสุดนะครับเขาก็จะจำได้นะครับ แต่ใน แสงแบบ step แบบขั้นเนี่ยเขาจะจำเทอร์โบไม่ได้นะครับ กับไม่จำ eco นะครับนะโอเคนะครับ ถ้าเราเปิดอยู่นะครับ double click ก็จะไปเทอร์โบนะครับนะ กดกลับก็จะมาโหมดล่าสุดที่มันจำไว้ นี่คือระบบที่ผมว่าดีมากนะครับ double click ไปเทอร์โบแต่ถ้า double click ต่อจากเทอร์โบเกิดอะไรขึ้น มันจะไปโหมด eco นะครับทุกท่าน นะโหมด eco เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูใหม่นะครับนะสมมุติผมเปิดไฟกลางๆเนาะนะครับ double click ไปเทอร์โบนะครับนะแล้วทีนี้ double click ต่อ มันจะไป eco ครับเห็นไหมครับนะสมมุติเราต้องการลดแสงโดยทันที และถ้าเรากด 1 ครั้งจาก eco ที่มันลดลงมา มันจะกลับแสงเดิมที่เราใช้นะครับนะนี่คือระบบที่ดีมากชอบนะครับนะ กด 3 ครั้งนะครับนะ1 2 3 ก็จะได้ strobe นะครับนะ กด 3 ครั้งต่อ 1 2 3 SOS นะครับ กด 3 ครั้งต่อ Beacon นะครับโอ้ยผมกด 2 ครั้งครับโทษที1 2 3 นะครับนะ1 2 3 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 นะครับนะประมาณนั้นครับนะถ้ากด 1 ครั้งต่อจากโหมดกระพริบนะครับ ก็จะกลับนะครับสู่แสงล่าสุดที่เราใช้งานนะครับทำนองนั้นนะครับ ถ้าเรากดปิดนะครับ จากสถานะปิดกดแช่ไว้จะเข้าโหมด Eco นะครับนะ ที่เห็นจุดดำๆตรงนี้นะครับเป็นกับนะครับระยะแสงเวลาเข้าใกล้มันจะเจอจุดดำๆเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าห่างออกหน่อยไม่มีปัญหานะครับนะโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ 1 2 3 จากปิด 1 2 3 ก็จะได้ strobe อยู่นะครับนะโอเคถือว่าดีนะครับ ทีนี้นะครับพอเปิดไฟฉายแล้วถ้าอยากจะไปแสงแบบ step นะครับนะแสงแบบขั้นนะครับก็กด 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 นะครับนะตอนนี้ก็จะมาแสงแบบขั้นแล้วครับ low medium high เห็นไหมครับมันจะจำแค่ 3 อันนี้นะครับ low medium high นะครับ นะถ้าจะไปเทอร์โบต้อง double click ครับ นะครับ เทอร์โบปุ๊บนะครับกด 1 ครั้งก็กลับนะครับนะกลับแสงเดิม double click เทอร์โบ double click ต่อจากเทอร์โบจะเข้าสู่ Eco Mode เห็นไหมครับ กด 1 ครั้งต่อจาก Eco Mode ก็จะเข้าแสงที่ล่าสุดที่เราใช้งานนะครับประมาณนั้นคล้ายๆกัน 3 ครั้ง 1 2 3 strobe นะครับ1 2 3 SOS นะครับ1 2 3 Beacon นะครับประมาณนั้น กด 1 ครั้งกลับนะครับนี่เห็นไหมครับโอเคเลยนะครับนะ ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ถ้าจะเข้า Eco กดแช่ค้างไว้ครับปุ๊บนะครับเข้าได้แล้วแต่ไม่จำนะครับปิดปุ๊บเปิดใหม่เห็นไหมครับมันไม่จำนะครับนะประมาณนั้นนะครับในโหมดของ step นะครับมันจะจำเฉพาะ low medium high นะครับไม่จำ eco กับ เทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับจากสถานะปิดนะครับกด 4 ครั้ง 1 2 3 4 นะครับนะตอนนี้จะล็อกแล้วเรียบร้อยครับนะ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะพริบแบบนี้นะครับนะแต่ว่ากดแช่ได้นะครับก็จะเป็น Eco Mode นะครับ ให้เราเลือกใช้แสงระดับ Eco ได้ถ้าปล่อยดับนะครับ กดแช่ติดปล่อยดับนะครับประมาณนั้นนะครับปลดล็อก 4 ครั้งครับ1 2 3 4นะครับเรียบร้อยครับนะ โอเคนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับนะเป็นไฟฉายที่ดีผมชอบมากนะครับถ้าจะปรับปรุงอะไรนะครับผมมองว่าแบตเตอรี่เนาะน่าจะอัปเกรดเป็น 6,000 มิลลิแอมหน่อยนะครับนะจะดีมากเลยนะครับแล้วก็ Wurkkos TS22 รุ่น 22 เนี่ยสวิตช์ตัวนี้เขาเปิดปิดแสงได้ นะถ้าว่า อัปเกรดอีกนิดนึงให้มันเปิดปิดแสงที่สวิตช์ได้เนี่ยจะดีมากนะครับนะคือเปิดหรี่ๆก็ได้เพื่อให้เรามองหาไฟฉายในที่มืดได้เจออะไรประมาณนี้นะครับนะมันจะดีมากๆเลยนะครับนะแล้วก็น่าจะมีเวอร์ชั่น แสง 5,000K มาเนี่ยโอ้โหจะแบบนะสุดยอดมากนะครับสามารถอัปเกรดเป็นไฟฉาย tactical ได้นะครับในอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาจะทำนะผมว่าหาสวิตช์มาสวมเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาสวิตช์ตัวอื่นมาสวมเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น tactical ได้ไหมนะครับนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับนะต้องลองดูนะครับนะโอเคนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสนะครับนะกับ Wurkkos TS28 นะครับเป็นไฟฉายตัวใหม่นะครับเป็นไฟฉายที่ใช้แบตเตอรี่ 21700 ที่เป็นสายพุ่งนะครับนะขนาดตัวกระทัดรัดนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด low นะครับแสงเขาจะมี 2 แบบคือแบบแสงแบบขั้นแบบ step นะครับกับแบบ stepless ก็คือแบบหรี่นะครับอันนี้โชว์ให้ดูแบบ step ก่อนนะครับนะ อันนี้โหมด low นะครับบอกได้เลยว่าสามารถเดินในที่มืดได้นะครับนะพอเดินป่าได้นะครับเห็นโกบาร์ระยะ 25-30 เมตรได้สบายนะครับนะแสงก็ค่อนข้างดีครับออกขาวนะครับออกขาวแล้วก็ ไม่มีติดด่างอะไรนะครับ อันนี้คือ medium ครับ medium นี้ผม บอกได้เลยว่า เดินป่าได้นะครับ แล้วก็ใช้ในการขี่จักรยานได้นะครับนะแสงดีมากนะครับ พุ่งแรงดีมาก แสงสวยครับตัวนี้แสงสวยนะ เนี่ยครับไปดูที่ตัวบ้านนะครับ ระยะเท่าๆกัน 25-30 เมตรนะครับ เนี่ยส่องตรวจตราได้นะครับนะ ดีเลยนะครับนะ เห็นตัวบ้านชัดเจนครับนะ SFT 70.2 ผมว่าดีอยู่นะ ที่เขาเลือกมาคือมันไม่เขียวนะครับ มาดู High ครับทุกท่าน High เนี่ยโอ้โห เห็นไหมครับ แรงมากนะครับ High เนี่ยจะเป็น Sustain Brightness ก็คือความสว่างคงที่เวลาเทอร์โบเนี่ยมัน drop ลงมาเนี่ยเขาจะ drop มาที่ High นะครับนะ ซึ่งเป็นความสว่างที่แบบลากได้ยาวๆเลยเป็นชั่วโมงเลยนะครับนะประมาณ 950 ลูเมนนะครับ นะ แล้วพอแบตเตอรี่เริ่มอ่อนก็จะลดระดับไปนะครับนะที่ 400 ลูเมนก็ยังเปิดต่อได้อีกนานเลยนะครับนะ เนี่ยส่องตัวตราเนี่ยโหมดนี้กำลังดีครับนะเป็นโหมดที่แบบ โหมดพระเอกเลยแหละนะครับนะที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับนะ เทอร์โบนี่มีความร้อนนะครับ เพราะว่าหัวมันเล็กนะครับนะ แสงดีครับนะคุมได้ทั้งสนามบาสเลยนะครับ เห็นชัดเจนหลอดความเข้มสูงนะครับนะ เดี๋ยวไปดูเทอร์โบครับนี่เห็นไหมครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเนี่ยโอ้โหแรงมากนะครับ 3,200 ลูเมนนะครับนะแสงดีนะครับนะ อย่างที่บอกไปนะครับ แสงสวยไม่ติดด่างนะครับนะ แล้วก็ขาวนะครับ เทอร์โบเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 นาทีนะครับ แล้วจากนั้นก็จะ drop ไปที่ high นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมพามาดูที่ตัวบ้านนะครับ ระยะส่องใช้งานเขาบอก 506 เมตรนะครับ แต่ว่าใช้จริงก็อาจจะหาร 2 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมลองส่องข้ามบ่อน้ำไปที่สนามบาสเนี่ยนะครับ ประมาณ 200 เมตรเนี่ยเห็น ฝั่งตรงข้ามโอเคเลย ถ้ามีคนเดินเนี่ยเรามองเห็นได้นะครับนะ เป็น ไฟฉายสายพุ่งที่น่าเล่นนะครับ เป็น power bank ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่า ถ้าครบ 1 นาทีแล้วเนี่ยเขาจะ drop ลงมาขนาดไหนนะครับนะ ระยะที่ผมส่องให้ดูเนี่ย สบายมากนะครับนะเห็นชัดเจนนะครับ 25-30 เมตรนะตรวจตรา เผลอๆใช้ในการป้องกันตัวได้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถกดเข้าโหมดแรงได้แบบไวหน่อยนะครับนะ เนี่ยครับตอนนี้ ประมาณ 1 นาทีแล้วนะครับ มันก็จะ drop แสงลงมาประมาณนี้ครับนะ ก็ประมาณสัก high ได้นะครับนะประมาณสัก high ได้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ กด 1 ครั้งเพื่อนะครับโชว์ให้ดูนะครับ คือ มันจะได้กลับไปที่ high นะครับนะ ตอนนี้กดแล้วนะครับทุกท่านนะ ก็จากเทอร์โบเนี่ยจะ drop มาที่ high เห็นไหมครับมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับนะแสงมันเท่ากันเลยนะครับนะ เขาก็จะ drop มาที่ high นะครับซึ่ง high ก็จะเป็นโหมดอย่างที่ผมบอกนะครับนะเปิดกันยาวๆนะครับนะ อันนี้ขอโชว์แบบ stepless นะครับนะแบบหรี่ได้นะครับนะ แบบหรี่ได้เนี่ยผมชอบนะคือ ความเร็วในการหรี่ขึ้นหรี่ลงนะครับถือว่าดีมากนะครับปรับปรุงพัฒนามาแล้วนะครับไม่เร็วจนเกินไปนะครับนะทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับนะอันนี้หรี่ลงนะครับนะ แล้วก็หรี่ขึ้นนะครับระบบหรี่เนี่ยจะสามารถจำแสงแรงสุดกับต่ำสุดได้นะครับนะ แต่ถ้าเป็นระบบ step เนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะจำ eco กับเทอร์โบได้นะครับ นะ อันนี้ผมต้องปรับมากลางๆนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับนะมันเพิ่งลากเทอร์โบมานะครับนะ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ผมว่าน่าเล่นมากนะครับแนะนำนะครับแนะนำว่า มันน่าพกพานะครับส่องค้นหาดีนะครับ ถ้าเขามีหลอด 5,000K นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น 6,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ อยากให้มีเวอร์ชัน สวิตช์ท้ายนะครับนะมันจะดีมากๆเลยนะครับนะอันนี้ผมปรับหรี่มากลางๆนะครับทุกท่านเพราะว่า มันร้อนครับที่หัวนะ เปิดอัดหลายรอบนะครับนะเทอร์โบเนี่ยมันก็ร้อนนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับโดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีนะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับนะหากสนใจสินค้าก็ซื้อผ่านลิงก์ที่ผมได้แนบไว้นะครับจะเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งนะครับนะ ลิงก์ผมจะแนบสินค้าไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับ TS28 นะครับสวัสดีครับ